ครับ วันนี้เป็นวัน เข้าพรรษานะครับเนาะ วันนี้เป็นวัน ก็ผู้คนก็ใส่บาตรกันครับ อนุโมทนาสาธุบุญนำกันทุกท่านนะครับเด้อ พระก็มีให้พรด้วยนะครับผม ครับถ้าฝนตกมาน้ำกระสิหลายนะครับเนาะพระเพิ่นมาบิณฑบาตกันลำบากเลยกันนะเพิ่นก็สินะว่าเพิ่นสิข้ามทางไหนนะครับ น้ำมาก็หลายหลายครับแล้วก็ดิ โอ้ นะ นะ วันนี้มาใส่บาตรนะครับ เสียงน้ำแห้งๆครับเสียงน้ำ ไหลแห้งๆเลย อาจารย์มันข้ามได้บ่เนาะแบบนี้ เอาไป น้ำมันน้ำมันมาแห้ง เอาเดี๋ยวใส่ใส่
นี่สายใช่อยู่ไหน
ใส่อยู่นี่แหละ
สายอยู่นี่เราลงมา
โอ้ น้ำมันไหลแห้ง อาจารย์ข้ามมองไหนครับ
ผ่านนี่แล้ว
ตอนไปอะนะ
ไปขังคุณ
ว่ามันบ่แห้งบ่โดบ่ครับอาจารย์
ไปได้อยู่ ค่อยไป
ครับผม
ทำไมผ่านฟัน
ครับ
ครับไง
ขาขาก็มากขามมองนี่ มันมีจังสะพานครับอาจารย์สอง
อันเดียวนี่แหละ
นี่อันเดียวอ๋อครับผมครับ
น้ำมันไหล ผ่าน ผ่านนี่ผ่าน
มันโมเมคู่อ่ะยับคือความได้อยู่หมู่สายค่ะ
โอ้ยมากอะเซ่คือกัน
ต้องไว้ใส่ลมด้วย
ครับผมก็ย่านคือกันครับอาจารย์ มันมาพัดยางแห้งคือกัน เกือบเกือบล้มคือเดียว ครับโอเคนะครับได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับเด้อสาธุเด้อวันนี้เป็นวัน เข้าพรรษานะครับเนาะ สาธุครับ อนุโมทนา ขอให้ได้ เอฟ ซี ได้บุญได้กุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเด้อสาธุครับผม ถ่าย
อ๋อ
ก็กด ถวายพระ ธุดงค์ที่เพิ่นบ่ได้เมื่อครับเพิ่นบ่ได้กลับเพราะว่าโควิดหลายเนาะ เพราะเพราะว่าเพิ่นมามันบ่แม่นวัดนะครับเนาะมันเป็น ป่าเป็นถ้ำเป็นภูเขาก็เลยเอาถ้วยจานนะครับ มีถ้วยมีจาน มีแก้วน้ำมีขัน แล้วก็น้ำดื่มเนี่ยเนาะ ครับ ขึ้นไป เออ ไหวไหมเนาะ มีขันน้ำ เออ อันนี้มีช้อนนำนะครับมีช้อนนำ ขาดมาได้ก็คือน้ำนะน้ำ พาดมพูเพิ่นต้อง ใส่นะครับน้ำนำ นะขันตักน้ำครับ ขึ้นไปไว้ให้เพิ่นใส่ ใส่มาเนาะ น้ำ เสื้อแล้ว ช้อนได้แล้วแพ็คหนึ่งได้แพ็คหนึ่งแล้วช้อน บ่วงอาจารย์เพิ่น จำพรรษาอยู่องค์เดียวเด้อครับเด้อเพิ่นก็อยู่ในอยู่ในถ้ำเลยครับแล้วก็น้ำอีกแพ็คหนึ่งอันนี้ครับใช่ ตักไหวก็บอก ปะ เขานะโอเค ไปเป็นแบกขึ้นเลย พอแล้วจ้ะ โอเคมีสบู่แต่แปรงสีฟันนะ
น้องเอ๋ยดูอะไรเนี่ย
เอาไป ไปเท่านั้นหลาย
อืม อืม
มีน้ำด้วยนะแพ็ค ไหวไหม
เดี๋ยวไปหาเอา หาเอา
มีน้ำอันนี้ก็เตรียมเตรียมอีกรอบนะครับพอดีมีคนไปด้วย ก็เลยเอาอีกชุดหนึ่ง
อืม
เออบอย เอาไอติมกับอันนี้ ไอติมนี่เอาไปให้เพื่อน
โอเคครับ เตรียมของไป อ่าโอเค โอเค อ๋อมันเป็นเอนดอน
เห็นมันจะตายอย่างนี้
ภาภาษาบ้านเราเอินเอนดอน
เออ
ภาษาอีสานเลยบอกครับอาจารย์เอนดอนเนี่ย
คนอีสานเนี่ยเป็นเรื่อง
ภาคกลางเขาว่าไม่เท้าฤาษี
อืม
อ่าท้าวฤาษี
มันมีหลายสื่ออยู่เลยที่จำบ่ได้จำไม่จำไม่เท้าฤาษี
ครับ
ภาษาหมอสมุนไพรเขาน่ะนะ
ครับ
ไม้เท้าฤาษีเขาเรียก
แต่แต่ถ้าต้นมันใหญ่มันใหญ่อยู่บ่
นายอยู่ต้นกำลังต้นกันง่ายก็
มัน มันเป็นภูมิก็มันบ่
มันเป็นได้ก็
มันเป็นภูมิพะเยาะภาษาน้ำดินนี่
เหมือนต้นสูงแล้วเข้าไปเฮ็ดทำไมการหญ้าคนละต้นฮะไม้ไผ่หญ้ามึงเที่ยงมึงย่างมึง
อืม แต่เดี๋ยวน้ำโขกบ่บ่สูงนี่
เออต้นสีดำๆมันบ่
เออ เออหักใบมันยักน้อยๆยาวเออ
น้อยๆยาวๆบ่
เออ
คือคล้ายๆต้นเอ มากอันมากสีพวนมากอีหยังนี่บ่
มันบ่เป็นไหนก็ได้
โอแมน
บ่
แต่นั้น
อืม
แม่นบ่
คือว่ากัน
โอแมนอืม
มันเป็นภูมินี่น้ำโขกก็เป็นภูมิ
เออ
แต่ภูมิใหญ่กับหากยาว
เออมัน ต้นมันงามสิได้เชิงเสือต้นมันขึ้นมาฮะ
ต้นกระตงดิ่งเลยบ่
เออตัดเห็นไม้กันหญ้าแค่ชั่วโมงบุญไถนา
เออ
ว่าแต่แบบมันดงสียาวเนาะ
แค่บ้านเฮาหลายอยู่เนาะ
ล้างแค่ละพูนี่
โอ้แบบมันดงสียาวเนาะ
ครับ
แต่น้ำโขกมาสูงนี่
อืมยาวแล้วมัน
น้ำโขกขึ้นแค่นี้ก็โอ้ลึก คุณต้องไปลึก
อืม แล้วยันมันเป็นต้นหญ้าไฟไหม้แล้วมันแก้แน่งมา
เออ
มันยาวอยู่ไฟไหม้แล้วตายตายแล้วแก้แน่งมาไหม
เออ
มันเกิดตั้มมันนี่
ครับ
อืม
เพ่งเพ่งแถวบ้านต้อน้ำขึ้นไปอีกจะน้อยแถวพักเพียงนั่นกลาย อาจารย์ดำเพิ่นหาแถวนี้อะมากิน
อืม
เอาลงมือเก่งแห้งไผ่แห้งมานะ
โอ้ยอยู่ลาดกับสู้ทั้งหมดเนาะ
เออเพิ่นอยู่แล้วก็คืออยู่วัด อยู่วัดป้าเลยวัดถ้ำแบบนี้เพิ่นอยู่กะ
เป็นเป็นวัดถ้ำคือเดียวบ่
เออเพิ่นอยู่ถ้ำนี่นะ
วัดลาดกระเซอบ้านลาดกระเซอ
เออ นั่นแหละก็คือ
ไปไปทางเลยเด้เนาะ
จักเพราะก็บ่เคยไป
ลาดกับเซ่ก็ขึ้นทางพัน
เป็นผู้พาน
แล้วว่าอยู่ในถ้ำ อยู่วัดถ้ำ
เป็นเทพผู้พัน
หลัก
วัดป้าคือเดียววัดป้าวัดถ้ำแบบนี้เห็นอยู่
อยู่หลายองค์เลยบ่
องค์เดียวเห็นไหม
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นคือกัน
เออมัน ที่นั่นเขาโทรมาว่าบ่มีใครอยู่นะถ้ำแล้วองค์ได้ก็มีใครอยู่แล้วให้เพิ่นลงไปอยู่อีก
ลาดกับเซ่นี่มันอยู่ที่เป็นนี่เนาะอยู่ผู้พันผู้พันเนี่ยมันคือ บอกว่าถือกับมัน <laughs> เดินแบบจำได้
มันบ่มีพระอยู่แล้วเพิ่นเขาก็โทรมาให้เพิ่นมาอยู่เพิ่นเคยอยู่มาแล้วทำ
อ๋อเพิ่นเคยไปอยู่อยู่แล้ว
เออเพิ่นเคยอยู่เฮิงแล้วเพิ่นมาอยู่พี่
ครับ
แล้ววันนี้บ่มีพระองค์ได้มาอยู่แล้วสวรรค์ให้เพิ่นมาอยู่อีกก็นี่
เออ
มองเก้านะ แต่เพิ่นก็มาอยู่
แม้มันสงสัยตรงมองนี้แล้วนี่มันเป็นอีหยัง
เบ น